สวัสดีครับ ต่อจากนี้ไปจะขอกล่าวถึงการใช้คำบอกคำสั่งในการเคารพ ซึ่งมีปัญหาอยู่ว่าจะใช้อย่างไรกันดี จึงขอยกหนังสือของกพทหารกำลังพลทหาร ที่กห ศูนย์สามศูนย์สองทับหนึ่งสามสองสาม ลง ยี่สิบสามกพหกศูนย์ เรื่องขออนุมัติหลักการใช้คำบอกคำสั่งในการเคารพ เรียนผบทสส หรือผู้บัญชาการทหารสูงสุด อ้างถึงข้อบังคับทหารลง สิบสอง มีคเจ็ดแปด ว่าด้วยการเคารพ สิ่งที่ส่งมาด้วย หนึ่ง หนังสือสม สม กรมเสมียนตราที่กห ศูนย์สองศูนย์หนึ่งทับห้าหนึ่งห้า ลง สองกพหกศูนย์ สอง หนังสือกพทบ หนังสือของกำลังพลกองทัพบกที่ต่อกห ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งทับสามเจ็ดสี่ห้าสี่ ลง หกทคห้าเก้า สาม หนังสือกพทรของทหารเรือที่กห ศูนย์ห้าศูนย์สามทับหกเก้าสี่แปด ลง หกทคห้าเก้า สี่ หนังสือกพทอของทหารอากาศที่กห ศูนย์หกศูนย์สี่จุดสี่ทับเก้าแปดห้าหนึ่ง ลง หกทคห้าเก้า หนึ่ง กพทหารขออนุมัติหลักการใช้คำบอกคำสั่งในการเคารพ เพื่อให้การใช้คำบอกคำสั่งของบกทท หรือกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพที่ทหารต้องแสดงการเคารพต่อผู้หรือสิ่งซึ่งกำหนดไว้ในข้อบังคับทหารลง สิบสอง มีคเจ็ดแปด ว่าด้วยการเคารพเป็นไปในทางเดียวในแนวทางเดียวกัน สอง กพทหารตรวจสอบและพิจารณาแล้ว เนื่องจากยังมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันของส่วนราชการในททหรือกองทัพไทย จึงได้หารือกับสมกรมเสมียนตราและเหล่าทัพได้ข้อสรุปดังนี้ สองจุดหนึ่ง สมได้พิจารณาตามข้อบังคับทหารที่อ้างถึง แจ้งว่าการใช้ถ้อยคำเกี่ยวกับการเคารพได้แก่ แสดงการเคารพและทำการเคารพ มิได้ระบุเจาะจงให้ใช้หรือกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ว่าถ้อยคำใดให้ใช้กับสิ่งใดหรือโอกาสที่แตกต่างกันอย่างใด โดยขอให้บกทท หรือกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพ พิจารณาร่วมกัน กำหนดการใช้ถ้อยคำใดเป็นคำบอกคำสั่งตามความเหมาะสม เพื่อปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน ต่อไป รายละเอียดตามสิ่งที่ส่งมาด้วย หนึ่ง สองจุดสอง กพทบ มีแนวทางการปฏิบัติการใช้คำบอกคำสั่งต่อผู้บังคับบัญชาที่มียศสูงกว่าในวาระต่างๆว่า ถวายความเคารพ และแสดงความเคารพ โดยแบ่งการปฏิบัติเป็น สาม กรณีได้แก่ แถวทหารมีอาวุธ แถวทหารไม่มีอาวุธ การบอกทำความเคารพในอาคาร ในห้องเรียน หรือในที่ประชุมไม่สวมหมวก รายละเอียดตามที่ส่งมาด้วย สอง สองจุดสาม กพทร ใช้คำบอกคำสั่งในการแสดงการเคารพ เป็นแนวทางปฏิบัติเดียวกันกับทบ รายละเอียดตามสิ่งที่ส่งมาด้วย สาม สองจุดสี่ กพทอ กำหนดแนวทางการบอกแสดงความเคารพในกรณีต่างๆ รายละเอียดตามสิ่งที่ส่งมาด้วย สี่ ดังนี้ สองจุดสี่จุดหนึ่ง การบอกแสดงความเคารพ พระบรมวงศานุวงศ์ ให้ใช้คำบอกคำสั่งถวายความเคารพ สองจุดสี่จุดสอง การแสดงความเคารพต่อ ผบทอ หรือประธานในพิธีต่างๆ ให้ใช้คำบอกคำสั่งแสดงความเคารพ สองจุดสี่จุดสาม การแสดงความเคารพของผู้เข้าพิธีต่อประธานพิธีต่างๆ ในกรณีที่มีการจัดกองทหารเกียรติยศ หรือแถวทหารต้อนรับที่มีอาวุธประจำกาย ให้ฟังคำบอกคำสั่งจาก ผบ.กองทหารเกียรติยศ หรือนายทหารควบคุมแถว โดยใช้คำบอกคำสั่งแสดงความเคารพ ตรงหน้าระวังวันทยาวุธ ให้ผู้เข้าร่วมพิธีทำท่าวันทยหัตถ์การเลิกแสดงความเคารพเมื่อผบ.กองทหารเกียรติยศ หรือทหารหรือหรือนายทหารคุมแถวสั่งเรียบอาวุธ เมื่อสิ้นสุดคำบอกคำสั่งให้ผู้ร่วมพิธีลดมือลง สองจุดห้า กพทหารได้ประมวลแนวทางของ สม หรือกรมเสมียนตราและเหล่าทัพแล้วเห็นควรกำหนดคำบอกคำสั่งในการเคารพว่า ถวาย แสดงความเคารพ ต่อผู้หรือสิ่งซึ่งกำหนดไว้ในข้อบังคับทหารลง สิบสอง มีค เจ็ดแปด ว่าด้วยการเคารพเพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติของส่วนราชการ บกทท หรือกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพต่อไป สาม ข้อเสนอ เห็นควรดำเนินการดังนี้ สามจุดหนึ่ง ให้ส่วนราชการใน บกทท หรือกองบัญชาการกองทัพไทยทราบและถือปฏิบัติตามข้อ สองจุดห้า สามจุดสอง ให้กพทหารแจ้งเหล่าทัพและสบทหารแจ้งให้ส่วนราชการในบกทททราบเพื่อปฏิบัติต่อไป จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาหากเห็นสมควรกรุณาอนุมัติตามข้อ สาม พลอากาศโทวีรพงษ์ นิลจินดา เจ้ากรมกำลังพลทหาร เรียนผู้บัญชาการทหารสูงสุดเห็นควรอนุมัติ รองเสนาธิการทหาร ท่านที่สาม ลง ยี่สิบเจ็ด กพหกสิบ พลเอกเสนาธิการทหารลง ยี่สิบเจ็ด กพหกสิบ พลอากาศเอกรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ลง ยี่สิบแปด กพหกสิบ อนุมัติในข้อ สาม พลเอกผู้บัญชาการทหารสูงสุด ลง ยี่สิบแปด กพหกสิบ โดยสรุปในข้อ สองจุดห้า ก็คือ เห็นควรกำหนดคำบอกคำสั่งในการเคารพว่า ถวายความเคารพ หรือแสดงความเคารพ จึงขอยกมาด้วยประการฉะนี้ สวัสดีครับ